มาดูกันดีกว่านะครับ9บุคคลนะครับที่เก่งตั้งแต่เด็กยันโตนะครับในเรื่องวันพีซจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับ9ตัวละครในเรื่องวันพีซนะครับที่เก่งมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับโตมาเนี่ยก็ยิ่งเก่งหรือโคตรเก่งเลยนะครับซึ่งมีน้อยมากๆวันนี้นะครับก็เลยนำเสนอแล้วกันนะครับว่ามีใครกันบ้างแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันกันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับโซโลชายหัวเกรียนหัวเขียวนะครับผู้ที่หลงทางมากที่สุดในเรื่องวันพีซนะครับสำหรับโซโลนั้นหลายคนอาจจะมองข้ามไปว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่แบบว่าเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะหลายคนนั้นนะครับก็ไปนึกภาพนะครับตอนที่โซโลนั้นพ่ายแพ้กับคุยนะแต่หากลองดูจริงๆแล้วนะครับหากเทียบเด็กในรุ่นเดียวกันโซโลนั้นนะคือตบมาหมดแล้วนะครับคือตบมาทุกสำนักเลยนะครับขนาดตบผู้ใหญ่บางคนเลยด้วยซ้ำแต่เนื่องได้ว่านะครับความเทพทูเมฆขิงขิงนะครับของคุยนะทำให้โซโลนั้นพ่ายแพ้ไปแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเวลาเพียงไม่นานนะครับโซโลนั้นสามารถก้าวขึ้นมาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนนะครับที่มีพรสวรรค์สุดๆในตอนเด็กเรื่องวิชาดาบนะครับแข็งแกร่งแล้วก็เก่งที่สุดตั้งแต่เด็กมาแล้วโซโลนั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าได้เลยนะครับเพราะตอนที่เขานั้นเริ่มออกเดินเรือใหม่ๆนะครับคือแบบออกมาครั้งแรกๆเนี่ยก็คือแบบว่ามาในขั้นปีศาจแล้วนะครับแข็งแกร่งสุดๆนะครับจึงนับได้ว่าโซโลนั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เก่งนะครับแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆตั้งแต่เด็กมาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับ S นะครับ S เนี่ยก็คือดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดามาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นลูกชายของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์และความแข็งแกร่งของ S นั้นนะครับมันมีมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับอย่างเช่นต่อสู้กับลูฟี่50 ครั้งก็ชนะหมดเลย50 ครั้งหรือการที่พี่แกนั้นนะครับมีฮาคิราชันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับคือฮาคิราชันนั้นสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กนะครับไอเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์ของ S มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับและยิ่งเขานั้นนะครับออกเดินเรือมาก็ยิ่งแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่โอเควันนี้เรานับเฉพาะตอนเด็กใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับ S ในตอนเด็กนั้นเก่งมากๆเลยนะครับคือผู้ใหญ่บางคนยังไม่สามารถสู้ S ได้เลยด้วยซ้ำจึงนับได้ว่า S นะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เก่งมาตั้งแต่เด็กนะครับโตมาก็เก่งนะครับแต่เสียดายนะครับด้วยความหัวร้อนของตัวเองเกินไปหน่อยจึงไม่สามารถนะครับจะมีชีวิตอยู่ได้นะครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็ตายจากการที่ถูกอาคาอินุนั้นฆ่ามาต่อที่คนที่3สำหรับบิ๊กมัมนะครับอันนี้เนี่ยไร้ข้อกังวลนะครับหรือไร้ข้อสงสัยแน่นอนนะครับว่าบิ๊กมัมนั้นเก่งจริงเหรอตอนเด็กคือบิ๊กมัมตอนเด็กนะครับเป็นเด็กปีศาจชัดๆเลยนะครับแข็งแกร่งเก่งนะครับถึงขนาดที่พ่อแม่ไม่สามารถจะเลี้ยงต่อได้จึงนำบิ๊กมัมนั้นไปปล่อยทิ้งนะครับและบิ๊กมัมนั้นเนี่ยก็ไปอยู่นะครับกับมาเธอร์คาเมลนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือบิ๊กมัมก็ไปเจอเผ่าคนยักษ์นะครับที่บริเวณนั้นด้วยซึ่งเผ่าคนยักษ์อ่ะมันเก่งอยู่แล้วไง ก็คือขึ้นชื่อว่าเผ่าคนยักษ์นะครับยังไงความแข็งแกร่งร่างกายนะครับมันแข็งแกร่งกว่าคนปกติอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยว่านะครับเจ๊บิ๊กมัมของเรานั้นยิ่งกว่าเติมทรูอีกนะครับคือเก่งมากๆเลยแข็งแกร่งมากๆเลยสามารถจัดการเผ่าคนยักษ์ได้นะครับแบบสบายบรือเลยนะครับจึงเกิดเป็นความเกลียดชังนะครับหรือความเครียดแค้นของเผ่าคนยักษ์ที่มีต่อบิ๊กมัมและบิ๊กมัมนั้นนะครับยังทำการ eat นะครับหรือว่าทำการแดกนะครับมาเธอร์คาเมลไปด้วยนะครับจึงทำให้โอ้โหนี่มันเด็กนรกชัดๆเลยนะครับก็คือมีค่าหัวตั้งแต่เด็กนะครับเป็นเด็กปีศาจจนในท้ายที่สุดแล้วบิ๊กมัมนั้นนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้ในท้ายที่สุดมาต่อที่คนต่อไปสำหรับซาโบแป๊บอาคีนะครับซาโบเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งตั้งแต่เด็กนะครับคือไม่ได้แตกต่างจากเอสเลยเพราะว่าซาโบนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ชนะลูฟี่50 ครั้งเอ๊หรือว่าไอฟี่มันกากวะ <laughs> น่าจะกากมากกว่านะแต่พอซาโบนั้นนะครับก็คือพยายามออกเดินเรือมาแต่ว่าไปไม่ถึงไหนนะครับดันเรือล่มเสียก่อนแต่ได้ดราก้อนมาช่วยเหลือซึ่งฝีมือของซาโบตั้งแต่เด็กนั้นเหนือจริงๆเลยนะครับขณะที่แฮกนั้นนะครับเป็นมนุษย์เงือกเนี่ยแข็งแกร่งนะเก่งสุดๆเลยนะครับยังไม่สามารถสอนซาโบได้นะครับเนื่องจากว่าซาโบเก่งกว่าจนในท้ายที่สุดแล้วแววของซาโบความแข็งแกร่งนั้นมันมากเหลือเกินนะครับทางด้านของดราก้อนก็เลยฝึกสอนให้กับซาโบจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับซาโบก็เลยกลายเป็นเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัตินะครับซึ่งแน่นอนปัจจุบันนี้ยังมีพลังผลปีศาจไปอีกเรียกได้ว่าครบเครื่องความแข็งแกร่งเลยนะครับตั้งแต่เด็กยันโตมาต่อที่คนที่ 5สำหรับคาตาคูรินะครับก็คาตาคูรินั้นนะครับเป็นหนึ่งใน3แม่ทัพนะครับของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับซึ่งคาตาคูรินั้นก็เป็นลูกบิ๊กมัมนะครับแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับซึ่งในตอนเด็กเนี่ยเขาก็จะอับอายนะครับเกี่ยวกับเรื่องปากของเขานะครับเนื่องจากว่าเขานั้นเนี่ยก็คือปากกว้างฟันแหลมประมาณนั้นนะครับจึงทำให้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะครับแล้วก็เพราะเหตุผลเนี่ยก็คือน้องๆเนี่ยก็พยายามจะปกป้องคาตาคูริแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วคาตาคูริเนี่ยก็คือโหดเลยตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าสามารถใช้ฮาคิราชันได้ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้นะครับพลังผลปีศาจอีกซึ่งแน่นอนนะครับคาตาคูรินั้นนะครับก็ไม่ได้เรื่องแปลกเหมือนกันเพราะว่าด้วยพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กเป็นลูกของบิ๊กมัมความสามารถต่างๆจนปัจจุบันนี้นะครับถ้าพูดถึงว่าเบอร์ 2 ของกลุ่มบิ๊กมัมนั้นคือใครก็คงจะเป็นคาตาคูรินะครับและเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งนะครับตั้งแต่เด็กยันโตมาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับโคสกิโอเด้งนะครับไอ้นี้เนี่ยโคตรเด็กเทพอีกคนหนึ่งเลยนะครับความแข็งแกร่งของเขานั้นสามารถจัดการอันธพาลต่างๆมากมายเลยตั้งแต่เด็กนะครับแถมนะครับยังไปเที่ยวซ่องตั้งแต่เด็กด้วยนะครับเรียกได้ว่าแก่แดดตั้งแต่เด็กเลยซึ่งโอเด้งนั้นนะครับขึ้นชื่อความแบบว่าคนเลวอ่ะคนเลวตั้งแต่เด็กนะครับเป็นเด็กจังไรเลยก็ว่าได้ด้วยความที่ว่าก่อเรื่องไปทั่วนะครับแต่พอโตมาก็เริ่มนิสัยดีขึ้นนะครับและแน่นอนแข็งแกร่งมากๆเลยจนถูกตาถูกใจนะครับคนระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวเอยนะครับหรือราชาโจรสลัดนะครับอย่างโรเจอร์ซึ่งแน่นอนนะครับโอเด้งเนี่ยผมก็งงนะทำไมลูกชายเขาเนี่ยตอนเด็กไม่เก่งเลยนะครับแต่โอเด้งเนี่ยโคตรเก่งมากๆเลย สามารถนะครับแบกคนนู้นนะครับกระทืบคนนู้นนะครับคือมีพละกำลังร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับเกินกว่าเด็กปกติเลยด้วยซ้ำคือถูกรุมกระทืบนะครับด้วยเหล่าซามูไรและคิดดูซามูไรในประเทศวาโนะหรือยากุซ่าในประเทศวาโนะน่ะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแต่ก็ไม่สามารถล้มนะครับโอเด้งได้นะครับโคตรเก่งเลยล่ะมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับจูราคิวมีฮอคอีกหนึ่งเด็กเทพในเรื่องวันพีซนะครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมีฮอคมันเคยมีเรื่องราวตอนเด็กหรอ จริงๆแล้วเนี่ยจะพูดว่าเรื่องราวตอนเด็กแบบเด็กเล็กๆเลยเนี่ยโอเคมันจะไม่มีนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับด้วยดีกรีของเขาการที่เขานั้นสามารถมาเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้นะครับตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยนะครับคือแบบว่าเป็นตัวท็อปเกี่ยวกับเรื่องใช้ดาบตั้งแต่สมัยวัยรุ่นมันก็เป็นเครื่องที่บ่งบอกแล้วแหละครับว่ามีฮอคนั้นนะครับก็คือมีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กเขานั้นนะครับต้องมีฝีมือเหนือเด็กๆในรุ่นนะครับในช่วงเด็กๆแน่นอนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่เป็นที่ยอมรับนะครับการเป็นนักดาบอันดับต้นๆของโลกได้ตั้งแต่นะครับอายุไม่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับซึ่งแน่นอนไอ้เรื่องความสามารถของมีฮอคนั้นผมว่าหลายคนคงไม่เถียงนะเก่งแค่ไหนเพลงดาบของเขานั้นนะครับที่รวดเร็วแข็งแกร่งนะครับแล้วก็โคตรรุนแรงเคยเกือบจะฆ่าโซโลมาแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามีฮอคนั้นเป็นคนใจดีเห็นเด็กไอ้คนนี้เนี่ยมีแววนะก็เลยไว้ชีวิตไว้จึงทำให้มีฮอคนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่แข็งแกร่งตั้งแต่เด็กแน่นอนนะครับยันมาทันแก่เลยมาต่อที่คนต่อไปคนที่8นะครับสำหรับมัลโก้มัลโก้ก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่เราเห็นเขามานะครับตั้งแต่เด็กเลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เด็กถึงขนาด 7-8 ขวบนะประมาณ10 กว่าๆนะครับจากการที่เขานั้นเป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาตั้งแต่ช่วงนั้นเลยซึ่งแน่นอนมัลโก้เก่งเลยนะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยก็มีพลังผลปีศาจพันสัตว์มายานะครับการเป็นนกฟีนิกซ์ของเขานะครับซึ่งสรรพคุณความเป็นนกฟีนิกซ์ของทางด้านมัลโก้นั้นไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับด้วยความที่ว่าสามารถ heal สามารถรักษาสามารถโจมตีนะครับด้วยเปลวเพลิงนะครับที่เหนือกว่าเปลวเพลิงนะครับของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจึงทำให้มัลโก้นะครับก็เลยเป็นตัว top นะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นหรือเด็กๆเลยด้วยซ้ำซึ่งแน่นอนนะครับถ้าอย่างอนิเมะเนี่ยมันก็มีเขียนฉากเพิ่มนะครับที่มัลโก้นั้นปะทะกับซิลเวอร์เรรี่ด้วยจึงทำให้ถ้าพูดถึงความสามารถของมัลโก้นั้นมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับด้วยพลังผลปีศาจที่สามารถ buff พลังของพี่แกเพิ่มพูนไปขนาดนี้นะครับก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเลยนะครับที่เขานั้นจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เก่งตั้งแต่เด็กยันโตมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องวินสโมกนะครับยกเว้นซันจินะเนื่องจากว่านะครับซันจิพลังพี่แกเพิ่งมาตื่นตอนโตสำหรับพี่น้องวินสโมกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรจูยงจิอิชิจิแล้วก็นิจินะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยแข็งแกร่งแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าพ่อของเขานั้นทำการดัดแปลงลูกของตนเองให้กลายเป็นว่าเหนือมนุษย์นะครับมีความแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับแต่ว่าจิตใจนั้นก็จะเย็นชาด้านชาสุดๆด้วยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับอีกทั้งร่างกายนั้นสามารถฟื้นฟูได้ด้วยนะหากแบบว่ากระดูกกระเดี่ยวหักไปเรียกได้ว่านะครับเก่งตั้งแต่เด็กเลยนะครับเหมือนกับว่าเป็นเครื่องจักรสังหารเลยแหละของตระกูลนี้นะครับซึ่งแน่นอนโตมาก็เก่งนะไม่ธรรมดาเลยด้วยซ้ำจึงนับได้ว่านะครับพวกพี่น้องวินสโมกยกเว้นซันจินะครับพวกเนี้ยก็คือเก่งตั้งแต่เด็กยันโตเลย ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 9 บุคคลนะครับที่เก่งตั้งแต่เด็กเลยนะครับจริงๆมันก็มีอีกนะใส่มาได้เยอะแยะมากเลยนะครับยามาโตะก็ได้นะครับพวกนี้แต่ว่าวันนี้ทำแค่ 9 คนพอเพื่อนๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคิดว่าใครบ้างที่ตอนเด็กเก่งนะครับโตมาก็เก่งนะครับจะใส่แชงก็ได้นะแต่แชงเนี่ยผมว่าก้ำกึ่งหน่อยเนื่องจากว่านะครับคำพูดของมัลโก้เนี่ยเคยบอกแล้วครับว่าแชงเนี่ยก็คือไม่ได้เก่งนะหมายถึงตอนเด็กไม่ได้เก่งมากมายอะไรแต่ทัศนคติดีนะครับผมก็เลยไม่ใส่แชงมาดีกว่านะครับแต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่มาได้นะลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ